สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาพาเยี่ยมชมนะครับ สำหรับขบวนแห่ ของงาน แซมโดนตานะครับ ทางอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษอันนี้เป็นของเทศบาลตำบลศรีสะอาดนะครับ เป็นขบวนของตำบลศรีสะอาด จัดเต็มคือกันครับพี่น้อง นี่ครับ ขบวนนะครับ บ่ว่าจะเป็นท่านผู้นำ ทุกภาคส่วนนะครับ ได้มาร่วมกันนะครับพี่น้อง นี่ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น อ่า ขบวนนางรำนะครับ ขบวนนางรำเนาะจัดเต็มอีหลีนะครับ จัดเต็มอีหลีเลย สำหรับทุกๆปีนะครับของ อำเภอ ขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับสำหรับงานแซมโดนตานะหรือว่าบุญข้าวสากนะครับ เอ่อทั้งบ้านเพิ่นเอิ้นแซมโดนตานะครับ ก็เพิ่นจัดเต็มนะครับบ่ว่าจะเป็นการแห่การเซิ้ง หรือว่าจะเป็น ทุกภาคส่วนนะครับ ทั้งข้าราชการหรือว่า ทั้ง ผู้นำท้องถิ่นนะครับได้ร่วม กันมาจัดบาง ตำบลก็มีรถแห่นะครับบ่ว่าจะเป็นรถแห่ใหญ่รถแห่น้อยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น จูนกวนตานะ อันนี้ นี่ครับ ย่างจนสุดลูกหูลูกตานะครับ พี่น้อง ย่างจนสุดลูกหูลูกตานะครับ แดดก็แห้งนะครับ พี่น้อง แต่ก็ถือว่าโอ้เพิ่นจัดได้ยิ่งใหญ่อีหลีนะครับ ของทุกๆปีเลย จัดได้ยิ่งใหญ่อีหลีเนี่ย เฉพาะของเทศบาลศรีสะอาดนะครับนี่ยังซ้ำนี่นะครับ ก็ถือว่าบ่ธรรมดา